ยังไงก็เอาเรื่องที่พี่บอกไปคิดด้วยนะ เราจะได้อยู่ด้วยกัน
ได้ครับ ขอเวลาผมอีกนิดนึงนะ
คิดเร็วๆนะ
สวัสดีครับคุณวา
พล เต๋อ
ตกใจอะไรเหรอครับ ทำอะไรอยู่เหรอครับ ขอโทษนะฮะที่ผมมารบกวน
แกเป็นลูกน้อง ไม่มีสิทธิ์มาถาม
ผิดแล้วครับ ผมเป็นลูกน้องเสี่ยธนาไม่ใช่คุณวา ผมฟังแต่คำสั่งเสี่ยเท่านั้น
แกจะเอาเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันโอนให้เลย แค่กลับไปบอกเสี่ยว่ามาแล้วไม่เจอฉัน
คือ ผมว่าผมไม่รับเงินจากผู้หญิงสัมสอนจะดีกว่านะครับ คุณว่าเนี่ยคนที่จะจัดการคือเสี่ยธนารับรองเลยว่าหนักกว่านี้เป็นร้อยเท่าแน่แต่ตอนนี้แมงดาของคุณวาเนี่ย เต๋อ
เต๋ออย่านะ ฉันห้าม ปล่อย นี่ออก
เต๋อหยุดเล่นได้แล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยนีโอหนีไป
เก็บเงียบๆ
นีโอ หนีไป หนีไปสิ ลุกไปสิหนีไปนีโอ นีโอ นีโอ
เฮ้ย แต่หัว ไอ้เชี่ยเต๋อ มึงจัดการให้เรียบร้อยเลยนะทำให้เหมือนแม่งเป็นคนฆ่าเดี๋ยวกูจัดการแม่งเอง
ฮัลโหลพี่พอดผมต้องใช้รถพี่ ตอนนี้เลย